บทที่เจ็ดถึงสิบเอ็ด สวดเรียงกันจากอิติปิโสไปจนถึงโลคาวูปะสเมตุเตจำนวนสามจบ จบที่หนึ่ง อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลา เอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังบุญญเขตตังโลกสารติ จินดามณีปิยัง มันตังยะสังถาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาโอวะโอละหังปะโพธัญจะมหาราชาตวังมังโปสถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสถีกิจจิเทโวเยสโก ปัจฉังทัสมิงกินเนวาสตาปิยังกันตังมาสาลิปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ กะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินา นะสันตุปัทวาสเพทุขาวูปัสเมตุเตสกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวลัง ปะริลาหุปะสมะนังธัมมเตเชนะโสทินา นะสันตุปัทวาสเพพยาบูปะสเมตุเตสกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวลังอาหุเนยังปาหุเนยังสังคเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสเพโลคาบูปะสเมตุเต อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูนานุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวาขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโย อนุตตรังบุญญเขตังโลกสารติ จินดามณีปิยังมันตังยสังถาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิ ตาวะโอละหังปะโพนตัญจะมหาราชาตวังมังโปสถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสธีกิจิเทโวเยสโกปัจฉังทัสมิงกินเนวาปทัตตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภัง ชนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนังสเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ กะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปะทวาสเพทุขาวูปะสเมตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวลังปะลิลาหุปะสมะนัง ธัมมเตเชนะโสทินานะสันตุปะทวาสเพพยาวูปะสเมตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวลัง อาหุนยังปาหุนยังสังคเตเชนะโสทินา นะสันตุปะทวาสเพโลคาวูปะสเมตุเต จบที่สาม อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูลอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังบุญญะเขตังโลกสารติ จินดามณีปิยังมันตังยสังถาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะพลตัญจะมหาราชาตวังมังโปสถุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสถีกิจิเทโวเยสโกปัจฉัง ทะสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสาลิปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังชนานะเยมณีจินดาปิยังจะ ทะนังสเพชนาพหุชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวลังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสเพทุขาวูปะสเมตุเตสักกตวาธัมมรัตนังโอสถังอุตตมังวลังปะลิลาหุปะสมะนัง ธัมมเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสเพพยาวูปะสเมตุเตสักกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวลังอาหุนยังปาหุนยังสังคเตเชนะโสทินานะสันตุปัทวาสเพโลคาวูปะสเมตุเต บทที่สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามาลังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุ นะลาสภาตัณหังกะลาทะโยพุทธาอัฐวีสติ นายกาสเพปติทิตาไมหังมะทะเกเตมุนิสลาสีเสปทิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเลสะพะคุณากโล หะทะเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเนโกธัญโยปิทิภาคะสมิงโมคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวะเนไมหังอาสุงอานันทลาหุโลกัสสโปจะมาหา นาโมอุภาสุงวามะโสตะเก เกสโตปิทิพันภาคะสมิงสุริโยวะปะ พังกโลนิสินโน สิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตตวาทะโกโสไมหังวะทะเนนิจังปฏิสา สิคุณากโล ปุณโณอังคุมิมุ อังคุลิมาโลจะอุปาลีนันทสีวลีเถราปจะอิเมชาตานะลาเต ติละกามะมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสา ชะลันตาสีละเตเชนะอังคะมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตะสุตะกัง ทะชะคังปะชะโตอาสิวาเมอังคุลิมาละกังขะ ขันธะ โมละปริต จะ อะตานาติยะสุตตะกังอากเสชะทะนังอาสิเสสา ปาการสันทิตาชินานา นาวละ สังยุตตาสัตตปาการลังกตาวาตปิตาทะสัญชาตาพาหิรัตมะ พาหิระชะตุปัทวา อเสสาวินยังยันตุอนันตชินะเตชะสาวสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเลชินปัญชละมะชะหิวิหะรันตังมะหิเลมะหิตะเล สทาปาเลนตุมัง สัพเพเต มหาปุริสาสภา อิเจวะมันโตสุคุตโตสุรักโข ชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาลิสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยธัม สัทธัมมานุภาวะปะ ลิโตจะลามิชินะปัญชะเล บทที่สิบสาม พาหุงมหากา พาหุงสหัสสมิภินิมมิตสาวุธันตัง คีเมขลังอุทิตโลรัสเสนมาลัง ทานาทิธัมมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยสิ ชยมังคะลัง ชยมังคลานิ มาลาติเลกมัทภิยุชิตะสัพพลัตติง โคลัมปนาละวะกะเม มะขะทะ ทะยักขัง ขันตีสุนันทวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ นาลาคิลิงคชวลัง อติมัตตภูตัง ทะ วะขิจัก กะมะสนีวสุทธาลุนันตัง เมตัมภุเสกวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ อุคิตะขัต ขมหิทัต ถะสุนาทาลุนันตัง ทาวันติโยชนะปะถัง คุลิมาละวันตัง อีทีภิสัง คะ ตะมะโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกตวานะกัตทมุทะลังอิวะคัพพินียาจินจายทุทะวะจะนังชนะกายะมันเช สันเตนะโส มวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหา ยามติสัจจะกะวาทะเกตุงวาทาพิโลปิตะมะนังอติอันทภูตังปัญญาปทีปะชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทภุชะคังวิพุทธังมหิทธิง ปูเตนะเถระภุชะเคนะทะมาปยันโต อิทูปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ทุกคาหะทิ ภิภุชะเคนะสุทัฏฐหัตถัง พระหะมังวิสุทธิชุติมิ ทิภกาภิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ เอตาปิพุทธชยมัง คะละอันทคาถโยวาจะโนทินะทิเนสะระเตมะตันทีหิตวานะเนกะวิวิธานิจุปะทวานิโมกขังสุขังอธิคะเมยะนะโรสปัญโย มหาการุณิ โกนาโถหิตายะสัปปะ สัพพปานินันปูเลตวาปาละมีสภาปโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวะเชนะโหนตุเตชยมังคลัง ชย ชยันโตโพธิยามูเลสกยานังนันทวิตโนเอวังตวังวะวิชโย โหหิชยสุชยมังคะเลอะปะลาชิตะปัลลังเกสีเส ปะทะวิโปคะเล อะภิเสเกสัมพะพุทธานังอัคขปโตปะโมทติ สุนัขขัตตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุทิตังสุขโนสุมุ หุโตจะสุลิยิถัง พระหมจาริสุ ปะทักขิณังกายกัมมังวาจากัมมังปะทักขิณังปะทักขิณังมโนกัมมังปะนิธิเตปะทักขิณาปะทักขิณากะตวาละพันตเถ ปะทักขิเนภวะตุสัพ พมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสถาโสถีภวันตุเตภ วะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสถาโสถีภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสถาโสถีภวันตุเต บทที่สิบสี่ ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิงตาธัมมทาเนนะภวันเตปุชิตาโสถิงกะโลนเตทะวิหารมันทะเลเถราจะมัจฉานวกา จะภิกขโวสาลามิกาทานปตีอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสลาปัน สัปปัน สัปปานะภูตาสุขิตา ภะวันตุเต ชะละ ชะลาภุชาเยปิจะอันทะ สัมภวาสังเสทชาตาอะถะโวปปาติกา นิยานิกังธัมมะวะรังปะติจะเต สัพเพปิทุกขะสะกะโรนตุสังขะยัง ถาตุจิรังสตังธัมโมธัม มัทธลาจะปุคลาสังโฆโหตุสมโขวะอันตะ อันถายะจะหิตายะจะอัมเหระขะตุสัมมะสัมธัมโมสัพเพปิ ธัมมจาริโนวุฒิสัมปาปุเนย ยามะธัมเมอริยปเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธัสสะสาสเน สัมมาทาลังปะเวชฉันโตกาเลเทโวปะวะสตุวุฒิภาวายะ สตานังสมิทังเนตุเม ทะนิงมาตาปิตาจะอะตะ ละชังนิจังรักขันติปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพทา บทที่สิบห้าเทวดาอุยโยชนคาถา ทุกขปตานิจะทุกขาภยปตาจะนิพยา โสกปตาจะนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมภะตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังทะทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหนตุ คัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาภลัปปตาปัจเจกานัจจยังพลังอรหันตานัจจะเตเชนะ รักขันพันธามิสัพพโส บทที่สิบหกสุมังคลคาถาโหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง โหนตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง โหตุสัพพังสุมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสตถีโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้านาย khamonnop lothong และแอดมินสามสิงห์อมูเลตทั้งหลาย ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี เหรียญยอดเศรษฐี เหรียญไหว้ครู หกสิบแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์สร้างขึ้นให้เปี่ยมไปด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิด สาธุ